ผมสรุปเรื่องร้ายก่อนแล้วกันก็คือหนึ่งก็คือเงินเฟ้อกำลังจะมาเฉพาะในอเมริกาใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่หนึ่งเล่าไปนะครับว่า ภาษีมันขึ้นนะครับพอภาษีขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ราคาสินค้ามันกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับถ้าดูจาก survey ของเฟดเองเนี่ยเขาก็บอกว่า อั้นไว้ได้ประมาณสัก สองหนึ่งเดือนถึงสามเดือนนะครับหลังจากนั้นสามเดือนเนี่ย ภาษีมันขึ้นมันก็ทำให้ราคาสินค้าที่ขึ้นตามมาฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เดือนหกเดือนเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นผลกระทบของกำแพงภาษีที่จะส่งผ่านเข้าไปสู่ราคาสินค้าในอเมริกาแล้วก็จะเห็นในตัวเลขเงินเฟ้อขึ้นมานะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าเราดู survey ที่เป็น พี เอ็ม ไอ เนี่ยมันก็มี survey ที่เขาถามเรื่องของ ราคาสินค้านะว่าต้นทุนสินค้าที่ซื้อเข้ามาผลิตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับมันก็เห็นมันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแล้วนะครับตั้งแต่ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันกำลังจะมานะครับ นอกจากนั้นนะครับนอกจากเงินเฟ้อที่มันมาจากกำแพงภาษีแล้วเนี่ยมันก็จะมีเงินเฟ้อที่ตามมาจากราคาน้ำมันด้วยนะครับวันนี้เราเห็นราคาน้ำมันขึ้นมาแต่แต่แปดสิบเหรียญนะครับจากประเด็นเรื่องสงครามในตะวันออกกลางนะครับก็เป็นปัจจัยที่มันก็ซ้ำเข้าไปอีกนะครับว่า นอกจากกำแพงภาษีมันจะทำให้เงินเฟ้อกลับมาเนี่ยราคาน้ำมันก็ขึ้นอีกนะครับก็จะดันเงินเฟ้อเข้าไปอีก เงินเฟ้อสูงเนี่ย เศรษฐกิจก็แย่ด้วยนะครับอันนี้ภาพนี้คุณหนึ่งเอามาให้ดูแล้วนะครับตอนแรกนะครับว่า เศรษฐกิจเนี่ยช็อคมันเข้ามาตั้งแต่เดือนสี่นะครับตอนที่ทรัมป์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีนำเข้ากับทั้งโลกนะครับพอช็อคเดือนสี่เนี่ยตัวเลขจริงๆเนี่ยมันจะเริ่ม weak ลงเนี่ยสองเดือนสามเดือนหลังจากช็อคนะครับฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เดือนหกเดือนเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเริ่มเห็นสัญญาณว่าตัวเลขจริงทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเริ่มแย่ลงดังนั้นเนี่ย มันก็จะสวนทางกันนะครับเงินเฟ้อค่อยๆขึ้นนะครับเศรษฐกิจค่อยๆลงนะครับภาพนี้มันเป็นภาพที่ตลาดหุ้นมันไม่ค่อยชอบนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องหาทางอื่นว่าเราจะไปลงทุนยังไงดีนะครับ นอกจากตลาดหุ้นไม่ชอบเนี่ยตลาดบอนด์ก็ไม่ชอบด้วยนะครับเพราะว่าเฟดลดดอกเบี้ยได้ลำบากเวลานี้เงินเฟ้อมาถูกไหมครับ จะไปลงทุนบอนด์เนี่ยก็ต้องหวังให้ดอกเบี้ยเป็นขาลงนะครับถ้าดอกเบี้ยมันลงลำบากเนี่ย มันก็ทำให้บอนด์เนี่ยผลตอบแทนมันมันก็ลำบากตามไปด้วยนะครับ เราก็เห็นในภาพนี้นะครับว่า bond yield ในอเมริกาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเป็นเป็นดูเป็นขาขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับถึงแม้มันจะมีช็อคเข้ามาต่างๆนะครับปกติ เวลามีช็อคเข้ามาเนี่ย bond yield มันควรจะลดลงนะครับเพื่อเป็น เป็นเหมือน shock absorber นะครับแต่ว่าจริงๆพอมีช็อคเข้ามาเนี่ย bond yield ก็ขึ้นตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนจากฝั่งบอนด์เนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วย ชดเชยความเสี่ยงของ portfolio ได้ได้ได้มากเท่าไหร่นักในปีนี้นะครับ ในตลาดหุ้นนะครับ Fundamental ก็ยังดูค่อนข้างจะลำบากนะครับ อี พี เอส อันนี้เป็นภาพของในอเมริกานะครับของปีนี้ก็ยังเป็นขาที่ ปรับประมาณการลดลงต่อเนื่องนะครับก็เห็นว่ามันตั้งแต่เดือนสี่เนี่ยเริ่มลดลงตั้งแต่ทรัมป์ประกาศ reciprocal tariff ต้นมาเนี่ยประมาณการผลกำไรในปีนี้มันก็เริ่มลดลงแล้วก็ยังลดลงเป็นเทรนด์ที่เป็นขาลงต่อเนื่องนะครับฉะนั้นเนี่ยภาพการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะนะครับ พี อี ก็แพงนะอย่างที่เราทราบกันนะครับอันนี้เป็น พี อี ของ เอส แอนด์ พี เหมือนกันนะครับ ใกล้ๆจะยี่สิบสองเท่านะครับก็ถ้าเทียบในรอบนี้เนี่ยก็แพงสุดถ้าไม่นับตอน dot-com crisis นะครับเพราะเนี่ย ภาพของตลาดเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยเอื้อกับการลงทุนเท่าไหร่นะครับนะครับเพราะเนี่ยเราคิดว่าช่วง ไตรมาสสามเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นเนี่ยให้ผลตอบแทนค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับแล้วก็ จากทั้งภาพ valuation ที่มันแพงมากๆนะครับภาพเศรษฐกิจที่มันไม่เอื้อนะครับ อี พี เอส ที่มัน revise down ลงมานะครับ ทีนี้คำถามก็คือเราจะไปลงทุนอะไรดีนะครับอย่างที่บอกลงทุนบอนด์ในอเมริกาก็ ลงทุนไม่ค่อยได้เพราะว่าเฟดลดดอกเบี้ยได้ลำบากนะครับผมคิดว่าคำตอบที่หนึ่งก็คือ global bond นะครับ global bond เนี่ยมันจะได้ผลประโยชน์จากการลดดอกเบี้ยได้มากกว่าเฟดนะครับ ประเทศข้างนอกสหรัฐเนี่ยมันไม่โดนกำแพงภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าที่จะราคาขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นเฉพาะในสหรัฐข้างนอกเนี่ยก็คงจะไม่โดนกระทบไปด้วยจากกำแพงภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเฟ้อในตลาดนอกอเมริกาเนี่ยมันจะลดลงนะครับ ก็เอื้อให้ธนาคารกลางในประเทศต่างๆที่อยู่นอกสหรัฐเนี่ยสามารถจะลดดอกเบี้ยได้มากกว่าในสหรัฐนะครับฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า global bond เนี่ยก็จะเป็นคำตอบหนึ่งที่ จะช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตได้นะครับในช่วง ไตรมาสสามไตรมาสสี่ของปีนี้ที่เรามองว่าตลาดหุ้นมันจะไม่ค่อยดี นอกจาก global bond เนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราไปดูนะช่วงที่เป็น stagflation ในอเมริกาเราคิดว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเศรษฐกิจโลกมันจะอยู่ในในโหมดที่ เรียกได้ว่าเป็นเป็น mild stagflation นะครับก็คือเงินเฟ้อขึ้นเศรษฐกิจชะลอลงนะครับเราก็ลองไปดูครั้งที่แล้วที่เป็น stagflation เนี่ยปีช่วงช่วงปีเจ็ดสิบเนี่ย seventies นะครับอะไรที่ให้ผลตอบแทนได้ได้โอเคบ้างนะครับหนึ่งก็คือน้ำมันนะครับแต่ว่าน้ำมันช่วงนู้นเนี่ยมันก็มี ปัจจัยเฉพาะตัวนะมี oil embargo นะครับซึ่งเราก็อาจจะมองรอบนี้น้ำมันเนี่ยเดี๋ยวคุณทัศน์จะมาพูดในรายละเอียดต่อไปเราอาจจะไม่ได้มองบวกมากนักกับราคาน้ำมันในในเลเวลปัจจุบันนะครับผมคิดว่าคำตอบอ่ะอีกคำตอบหนึ่งนอกจาก global bond เนี่ยน่าจะเป็นทองคำนะครับซึ่ง ขึ้นมาเยอะแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเงินเฟ้อยังสูงนะครับเศรษฐกิจโลกยังชะลอนะมีปัจจัยเรื่อง geopolitics นะครับมีปัจจัยเรื่องดอลลาร์ที่มันยังผันผวนนะครับผมคิดว่าทองคำก็อาจจะเป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถกระจายการลงทุนไปได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับ ภาพนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่น่าจะ confirm นะว่าความจริงตลาดหุ้นเนี่ย เขาบอกว่าหุ้นเนี่ยเป็นช่วย hedge เงินเฟ้อนะแต่ว่าถ้าเงินเฟ้อมันมาเยอะมากๆเนี่ยตลาดหุ้นก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับทองคำเนี่ยจะเป็นตัว hedge เงินเฟ้อได้ดีกว่านะครับ ในเนี่ยของผมวันนี้ก็คงสั้นๆนะเพราะว่าเราคงมีประเด็นเรื่องสงครามเรื่องที่คุณทัชจะอยากจะแตะเรื่อง ทั้งอิหร่าน แล้วก็คำถามเรื่องการเมืองไทยอะไรเราคงเผื่อเวลาไว้ตอนหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของผมก็คงสั้นๆเท่านี้นะโดยสรุปคิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกันนะตามภาคเศรษฐกิจและภาคเงินเฟ้อนะเราก็ควรจะกระจายความเสี่ยงออกมานะครับเป้าหมายหลักอันที่หนึ่งก็คือ global bond ที่จะช่วยกระจายความเสี่ยงได้นะครับเป้าหมายหลักอันที่สองก็เป็นทองคำนะครับก็ผมก็คงสั้นๆเท่านี้นะครับ